สวัสดีครับ ผมวิทย์ Style Ban ๆครับ วันนี้นะครับผมไปรับรถใหม่มานะครับ แล้วก็ อันนี้อุปกรณ์นี้มันไม่มีติดตั้งมากับตัวศูนย์นะครับ ผมต้องสั่งมา อันนี้ผมสั่งมาไว้ก่อนแล้วนะครับ วันที่จองรถนะครับ แล้วก็ ผมจะมาติดเพิ่มนะครับ กับไอตัว กระจกมองมุมนะครับ อันนี้ติดข้างหน้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะว่าติดที่ไหนนะ ครับ อันนี้ใส่ที่ กระนี่นะครับ มือเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมาติดที่หัวมุมนี้นะครับ อันนี้มันกำลังออกมาใหม่วันนี้นะครับ ไปรับรถมาวันนี้นะครับ นี่นะครับมาติดข้างมุมนี้นะครับ เดี๋ยวผมติดแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ ตัวรองมือจับนะครับ เรา อันนี้ด้านซ้ายนะครับ เราสวมแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เราสวมแบบนี้นะครับ สวมมันแบบนี้นะครับ แล้วก็เราดึงทางนี้นะครับ แล้วก็ให้มันตกลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ก่อนจะนี้นะครับ อันนี้ผมลองให้ดูเฉยๆนะ เราต้องแกะ นี่นะครับ มันจะมี กัดนี่นะครับกาวนะครับกาวอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราต้องแกะกาวนี้ออกก่อนนะครับ เอานี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก่อนเราจะติดใช่ไหมครับ เราต้องมาทำเช็ดทำความสะอาดนะ มันจะได้ติดดีๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ล็อกประตูไว้นะครับ เวลาเราดึงแบบนี้จะประตูจะได้ไม่เปิดนะครับ มันจะได้ติดง่ายนะครับ เดี๋ยวไปติดอีกข้างแล้วจะถ่ายให้ดูครับ นี่นะครับ ข้างขวาก็ติดเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ เพิ่มความสวยงามด้วย แล้วก็ จะได้ไม่มีรอยเล็บนะครับ เวลาเรา นี่นะครับ เวลาเราเปิดแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่ค่อยจะได้ไม่ช่วยนะครับ จะได้ไม่เห็นรอยเล็บนะครับ เดี๋ยว ผมไปติดตัวกล้องมองมุมนะครับ แล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เอานี่นะครับ ผมอยู่ภายในตัวรถนะครับ นี่นะครับ ผมติดแล้วนะครับ ผมติด นี่นะ แต่ผมจะมาหามุมนะครับ ผมยังไม่ได้ขันน็อตนะครับ แค่จะหามุมว่ามัน ได้องศาหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ น่าจะได้แล้ว แค่บิดหาก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขันน็อตก็โอเคแล้วครับ เอานี่นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราจัดการหามุมเสร็จปั๊บ แล้วก็เราก็ขันน็อตนี่นะครับ4ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผม จะเอาลงมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตัวกระจกมองมุมแล้วก็ตัวกันรอยขูดของเล็บนะครับ นี่นะครับ เพื่อความสวยงามด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ